นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องการแจ้งเตือนของการเสพสื่อข้อความทวิตจาก James Clear ได้เขียนข้อความไว้ว่าจงจดจำไว้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆบนโลกใบนี้มันกว้างใหญ่ไพศาลซึ่งมีจุดเล็กๆที่จะปรากฏบนข่าวเท่านั้นเองข้อความทวิตนี้จะประกอบด้วยรูปรูปหนึ่งซึ่งแน่นอนว่าเป็นวงกลมรูปใหญ่ที่มีจุดเล็กๆจุดหนึ่งอยู่ในวงกลมนั้นหน้าที่ของเราก็คือพยายามคิดแล้วก็วิเคราะห์ให้ได้ว่าทำไมรูปนี้ถึงเป็นในลักษณะแบบนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆกับสิ่งที่เรารับรู้เนี่ยมันเล็กน้อยเหลือเกินแน่นอนว่าถ้าเกิดสมมติเราคิดวิเคราะห์และแยกแยะจริงๆเราจะเจอสาเหตุหลักๆเลยที่ทำไมว่าข่าวเนี่ยถึงคัดกรองข้อมูลไม่ครบถ้วนหรือแม้กระทั่งพยายามปรับ mindset ของเราให้เรามีความเชื่อในรูปแบบที่ผู้สื่อข่าวต้องการในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เราอยู่ในสังคมเนี่ยเรารู้หรือไม่ว่าการที่เราเสพสื่อทุกวันมันค่อยๆเชฟ attitude เราทุกๆวันการปรับ mindset ของเราในแต่ละวันเนี่ยหรือว่ามุมมองที่เรามีต่อโลกใบนี้ย่อมเปลี่ยนแปลงไปไม่มีใครเลยที่กำลังจะบอกว่าข่าวนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีผมเชื่อว่าทุกคนก็ต้องบอกว่าเราทุกคนควรจะต้องดูข่าวการไม่ดูข่าวจะทำให้คุณคุยกับเขาไม่รู้เรื่องสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆญาติผู้ใหญ่ของผมหลายๆคนก็แนะนำให้ดูข่าวบอกว่าการตกข่าวตกเทรนด์เป็นสิ่งที่ไม่ดีสำหรับผมและผมมีความรู้สึกว่าผมค่อนข้างแอนตี้ข่าวสักนิดหนึ่งแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่เสพสื่อเลยมันก็ไม่ใช่อย่างผมเนี่ยจะค่อยๆกรองสื่อมากขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นการที่เราเสพสื่อในแต่ละวันเนี่ยเราจะมีเวลาเสพสื่อที่ค่อนข้างจำกัดนั่นหมายความว่าแต่ละช่วงเวลาจะมีการอ่านข่าวเป็นจังหวะจังหวะไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องติดตามข่าวหรือว่าจำเป็นจะต้องเสาะแสวงหาบางสิ่งตลอดเวลาซึ่งนั่นจะไม่ใช่หน้าที่ของผมเลยผมเลยตั้งคำถามขึ้นมาว่าหากเราเริ่มต้นเรียนรู้สิ่งต่างๆตามความเป็นจริงเราจะพบว่าข่าวและสื่อต่างๆจะหยิบยกประเด็นเพียงไม่กี่ประเด็นเท่านั้นผมเชื่อว่านี่คือความเป็นจริงอย่างสูงที่สุดเลยที่เราจะต้องปรับ mindset ให้ตรงกันกับสิ่งที่มันควรจะเป็นก่อนว่าข่าวนั้นเลือกข้อมูลที่จะมาป้อนข้อมูลให้กับเราสิ่งที่เรารับรู้จากข่าวทั้งหมดถูกกรองถูกปรับเปลี่ยนและก็ถูกบิดเบือนมาเกือบทั้งหมดเลยนั่นคือหน้าที่เราที่เราจะต้องกรองข่าวโดยใช้วิจารณญาณเป็นหลักหลายครั้งที่เราเสพสื่อไม่ว่าจะเป็นละครหนังภาพยนตร์หรือแม้กระทั่งข่าวในทีวีก็ตามเราจำเป็นจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกๆรอบและทุกๆครั้งที่เราเสพสื่อไม่ว่าสื่อนั้นจะเป็นสิ่งที่ดีหรือว่าไม่ดีก็ตามแต่นั่นจะเป็นหน้าที่เราที่สำคัญที่สุดที่เราจะต้องค่อยๆกลั่นกรองว่าการเสพสื่อนั้นมีประโยชน์หรือมีโทษอย่างไรข้อความทั้งหมดยังไม่ถูกเปิดเผยออกมามีผู้คนที่ประสบพบเจอประสบการณ์มากมายและบางประเด็นก็ถูกปกปิดเอาไว้ ถ้าเกิดสมมติผมพยายามขยายความสักนิดหนึ่งว่าทำไมข่าวถึงต้องบิดเบือนทำไมข่าวไม่ยอมบอกอะไรตามความเป็นจริงผมคิดว่าเหตุผลที่สำคัญที่สุดก็คือข่าวนั้นมีผลประโยชน์บางสิ่งกับบุคคลบุคคลหนึ่งในสังคมแน่นอนว่าการที่เรารับรู้อะไรมามีผลต่อการตลาดมีผลต่อเศรษฐกิจรวมถึงมีผลต่อผลประโยชน์ต่อคนบางกลุ่มแน่นอนว่าการที่เรามีวิทยุเครื่องแรกการที่เรามีโทรทัศน์แบบที่เป็นสีขาวดำรุ่นแรกไม่ว่าอะไรก็ตามแต่นั่นดูเหมือนว่ามันจะเป็นโอกาสสำหรับเราแต่ในความเป็นจริงถ้าเกิดสมมติเราทุกคนศึกษาประวัติศาสตร์เราจะเรียนรู้ได้เลยว่าทุกๆเหตุผลในการที่เรามีอะไรใหม่ๆนั่นจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่เราจะต้องถูกการดึงข้อมูลส่วนตัวของเราออกไปหมายความว่าความเป็นส่วนตัวหรือ privacy เราจะลดน้อยลงอย่างมากซึ่งคนที่ให้สื่อเนี่ยเขาก็จะเรียนรู้จากการที่เรารับชมของเขาไม่ว่าจะเป็นยอดไลค์เรตติ้งสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่ามันเป็นเรื่องของการตลาดแล้วมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นกำไรของบริษัทหรือแม้กระทั่งรายได้ที่กำลังจะเข้ามาในอนาคตโฆษณาที่เข้ามาต่อยอดจากบางสิ่งที่เรากำลังเสพสื่อทุกๆวันเนี่ยเราอาจจะโดนโน้มน้าวแล้วก็ดึงจากสิ่งที่เราเป็นความคิดจิตใจรวมถึงทัศนคติของเราด้วยเช่นกันแล้วผมก็มีมุมมองคล้ายๆกับข้อความทวิตนี้ว่าแน่นอนว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสื่อทั้งหมดไม่ได้เอาข้อความทั้งหมดมาโดยรวมแน่นอนเขาจึงจะเลือกและตัดแปะให้ดูทุกอย่างสมบูรณ์แบบในสิ่งที่มันควรจะเป็นซึ่งนั่นจะทำให้เราเสพสื่ออย่างมีความสุขมากขึ้นโดยที่เราอาจจะไม่ได้ตั้งข้อกังขาอะไรมากมายถ้าเกิดสมมุติเราตั้งคำถามกันไปว่าทำไมสื่อจำเป็นจะต้องดึงข้อมูลอะไรจากเราคำตอบนั้นง่ายมากก็คือสื่อไม่ได้มีเพื่อทำให้เราเสพสื่อด้วยความบันเทิงอย่างเดียวแต่สื่อทำให้เรามีความคิดที่เปลี่ยนแปลงไปนั่นจะมีความหมายต่ออนาคตอย่างมหาศาลเลยเริ่มต้นที่จะกลั่นกรองการเสพสื่อให้มากยิ่งขึ้นเพราะบางครั้งมันคือการเสพสื่อแค่มุมมองเดียวมันจะขาดข้อมูลที่ครบถ้วนจึงยากต่อการขบคิดไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่มันไม่สำคัญตอนนี้ทุกคนเรียนรู้เท่ากันแล้วว่าสื่อมีส่วนทำให้เรามีความคิดที่เปลี่ยนแปลงไปเราไม่ได้รับรู้สื่อทั้งหมด 100% การที่คุณฟังและคุณก็เชื่อสื่อทั้งหมดไม่ใช่สิ่งที่ควรจะทำคุณต้องมีวิจารณญาณไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็ตามแต่ข้อมูลทั้งหมดยังถูกเก็บเอาไว้แล้วข้อมูลทั้งหมดผมเชื่อว่ามันอาจจะเพียงพอในการที่เราได้หาหรือค้นคว้าวิจัยเพิ่มเติมก็ได้นั่นจะหมายความว่าเราสามารถหาข้อมูลผ่านหนังสือผ่านข้อมูลวิจัยแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคุณก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อข้อมูลวิจัยหรือว่าไม่จำเป็นต้องเชื่อหนังสือทั้งหมดก็ได้แต่สิ่งที่ผมกำลังจะสื่อก็คือเราจำเป็นต้องหาข้อมูลให้มากขึ้นมากกว่าที่เรารับรู้เพื่อให้เราป้องกันความเสี่ยงจากการเชื่อข่าวโดยขาดวิจารณญาณเท่านั้นเองการใช้วิจารณญาณจึงเป็นเครื่องชี้วัดที่ดีที่สุดในการจะค่อยๆพิจารณาในแต่ละสิ่งที่เราได้รับข้อมูลมา บางครั้งเราจะต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยและนี่คือ keyword ที่สำคัญที่สุดที่ผมเชื่อว่ามันจะเปลี่ยนแปลงความคิดบางอย่างก็คือเราต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมไม่ว่าคุณจะได้ข้อมูลอะไรก็ตามแต่คุณลองศึกษาข้อมูลเพิ่มนั่นคือหน้าที่ของเราที่สำคัญที่สุดเราเป็นมนุษย์เราสามารถที่จะมีความคิดที่ละเอียดถี่ถ้วนได้เราสามารถที่จะใช้ความคิดแบบเชิงวิเคราะห์ได้นั่นจึงจะเป็นประโยชน์ในการที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์กันทุกๆคนการหาข้อมูลจากหัวข้อบางอย่างให้เราต่อยอดและขยายคำบางคำประโยคบางประโยคที่มีบุคคลคนหนึ่งที่เขาก็อธิบายให้เราฟังแล้วเราก็กำลังสงสัยว่าเอ๊ะคำนั้นมันจะจริงหรือเปล่าโดยที่เราอย่าเพิ่งเชื่อไปเรามีการฟังแบบฉงนสงสัยก่อนนั่นคือสิ่งที่สำคัญมันทำให้เรามีความคิดที่ต่อยอดได้กว้างมากยิ่งขึ้นหลายคนพยายามเชื่อสื่อเลยหลายคนที่พยายามตกลงปรงใจกับสื่อว่าสื่อนี้เป็นสื่อที่ดีที่สุดพยายามดูแต่ช่องนี้พยายามฟังแต่คนคนนี้ผมกลับไม่เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นได้เลยมันกลับกลายเป็นว่าทำให้คุณมีความคิดที่แคบลงมีมุมมองที่รัดสั้นลงก็เพียงเพราะว่าคุณไม่รู้ว่าความคิดหรือว่าการเสพสื่อโดยขาดวิจารณญาณเนี่ยมันคือการที่เราพยายามเชื่อโดยขาดการไตร่ตรองก็คือการที่เราขาดหลักโยนิโสมนสิการนั่นเองสุดท้ายนี้ผู้คนในยุคสมัยนี้เน้นข้อมูลแบบย่อส่วนแต่แน่นอนว่าความย่อส่วนมันย่อมถูกตัดไปพอสมควรการเรียนรู้ที่ดียังคงต้องใช้จากการตั้งคำถามแสวงหาคำตอบจึงจะพบคำตอบเสมอ3สิ่งนี้ผมก็เน้นย้ำอยู่มาตลอดก็คือการที่เราตั้งคำถามแสวงหาคำตอบแล้วเราก็จะพบเจอคำตอบหลายครั้งเนี่ยชีวิตเรากำลังเดินทางไปไกลเราไม่รู้หรอกว่าเรากำลังตั้งคำถามอะไรขึ้นมาบ้างบางคนก็กลับพบว่าเราจะตั้งคำถามกันไปทำไมทั้งๆที่ชีวิตเราก็ไม่มีความสงสัยอะไรมากมายสิ่งที่มันเป็นอยู่ก็สมควรจะเป็นอยู่แล้วผมก็เลยอยากจะบอกว่าถ้ามันเป็นแบบนั้นก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไรแต่ถ้าคุณสงสัยขึ้นมาผมคิดว่าการแสวงหาคำตอบมันไม่ได้ยากขนาดนั้นการที่คุณตั้งใจมั่นติดเอาไว้ในใจว่าเรามีความรู้สึกว่าสงสัยจริงๆว่าสิ่งนี้มันเป็นยังไงมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงและถ้าสิ่งนี้มันหายไปเนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อสิ่งใดบ้างการหาคำตอบของผมมันไม่ได้ยากเย็นสักเท่าไหร่เลยมันเป็นเพียงแค่กระทำไว้ในใจคุณพยายามใช้ชีวิตไปเรื่อยๆตามความรู้สึกที่คุณมีตามความเชื่อที่คุณได้บ่มเพาะมันออกไปไม่ว่าจะเป็นจากการอ่านการฟังสิ่งที่คุณได้สังเกตสังการเนี่ยสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คำตอบคุณปรากฏขึ้นนั่นคือจะเป็นความหมายว่าการแสวงหาและพบคำตอบเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆตัวคุณนั่นเองคุณไม่จำเป็นต้องไปแสวงหาที่ใดขอแค่เพียงตั้งคำถามให้ถูกทางและคำถามของคุณมาสามารถแก้ปัญหาในชีวิตของคุณในระยะยาวได้เพียงเท่านี้คุณก็จะมีความสุขมากขึ้นและคุณก็จะสามารถเสพสื่ออย่างมีวิจารณญาณอย่างแท้จริงผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ